ไฟแดงค่ะ รถบรรทุกเยอะเลยนะคะ ตอนช่วงเช้า ไฟแดงค่ะ Red light. ไฟแดง stop ไปไม่ได้ค่ะ ต้องคอยค่ะ ไฟแดงอยู่นะคะ Red light ไฟแดงค่ะ ใกล้จะเขียวแล้วค่ะ ถ้าเขียวคือ Go ค่ะ ด้านโน้นมาค่ะ ด้านโน้นมาก่อนแล้วค่อยไปค่ะ ใกล้จะเขียวแล้วค่ะ ถ้าเขียวคือ Go นะคะ ไปได้ค่ะ ตอนนี้ไฟแดงอยู่นะคะ ไฟแดงอยู่ อีกนิดนึงค่ะ อ่ะ Go. Go ค่ะ Go Go ไปได้ Go. Go.